สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้กับช่องพี่เขื่อนtgนะครับ วันนี้นะครับผมก็เกิดปัญหาอย่างหนึ่งครับผมขนงานมาไงผมก็ไม่ดูเวลานะครับผมขนงานมาเมืองLechนะครับแล้วก็พอมาถึงเมืองLechมันก็ตรงกับเวลากลางคืนนะครับ แล้วถนนที่เป็นภูเขาทุกคนแล้วโค้งเยอะมากแล้วขับกลางคืนมันจะเห็นเหรอนี่แหละครับผมก็ต้องมาชดใช้กรรมนะฮะต้องมาขับกลางคืนที่เมืองLechนะครับนะว่าผมจะขับรถไหมก็ไปดูกันเลยไป โอเคครับเปิดไฟในรถก่อน เฮ้ย ไปเข้า ข้างใน ไปครับ ตอนนี้นะครับกำลังขึ้นเนินแรกนะครับของเมืองLechนะฮะ ตายคลิปนี้จะกี่นาทีเนี่ยนอนก็ไม่นอนทีนะ รถรถทำอะไรผิดเนี่ยขึ้นไม่รอดเลย อ่า เอ้ย รถเบาปันนี้ อ๋อขึ้นเนินขึ้นเนิน ถ้าขึ้นเนินก็จะเบาเรื่องปกติเนี่ย นี่ครับโค้งเริ่มมาโค้งเริ่มมาแล้วเออ ไอความที่เราไม่เห็นทางต้องเล่นแมปอย่างเดียวอ่ะ อืมไปแล้วหลุดหลุดแล้วบาย เราจะขับไม่ให้เร็วมากนะครับเพื่อเป็นความปลอดภัยนะ <laughs> ถึงอุโมงค์แรกนะครับไอ้อะ กลางคืนนะทุกคน ถ้าเข้าโค้งด้วยความเร็วมากๆเออมันจะทำให้เลี้ยวลำบากนะ เฮ้ยข้างหน้าแบบเป็นไงเนี่ยข้างหน้าเป็นโค้งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ออกอีกแล้ว ผมต้องขับแบบก้มดูแมปแล้วเออ <laughs> โอ้จะรอดไหมเนี่ยทางนี้ มันปรับที่นั่งได้ไหมเนี่ย อ่าต้องเลี้ยวตรงนี้มีโค้งหักศอก เบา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  ข้างหน้ามีโค้ง ขับเหมือนคลานเลยทุกคน เราต้องคลานนะถ้าไม่คลานก็หลุดโค้งนะ โอ้โหนี่หักศอกเลยอ่ะ โอ้ ขับกลางวันว่ายากนะกลางคืนนี่ไอ้ยะ โคตรซุปเปอร์ยากเลย วันหลังจะไม่มาทูบินเกนแล้วจ้าเอ้ยวันหลังจะไม่มาเมืองลีดแล้ว ผมว่าขับทูบินเกนยังง่ายกว่าอีกอะ หักศอกไหมเนี่ยหักศอกหักศอก เลี้ยวขวาหักศอก นี่อะไรตรงนี้อ๋อโรงงาน ตรงยาวใช่ไหมอ่ะตรงยาว โอ้ เฮ้ย อย่านะนุ้ยอย่านุ้ยพี่ขอร้องพี่ขอร้อง เข้าใจกันหน่อยนะครับคนที่เข้าเส้นทางนะทางนี้ขับยากจริง ตอนนั้นผมเคยเอาพ่วงใหญ่มาทุกคนไอ้พ่วงอ่าพ่วงแดงอ่ะที่มีสามล้อหลังอ่ะ แล้วมันสายมากทุกคนพอขับมาเส้นนี้มันสายแบบ ขับเร็วคือไม่ได้เลยจะคว่ำอย่างเดียวอ่ะ เนี่ย ขับเหมือนคลานเลยเหมือนภูทับเบิกเลยเส้นทางอ่ะ ที่เขาเป็นมีมอ่ะทำไมไม่ทำทางชันขึ้นไปเนี่ย เนี่ยรู้ยังล่ะ ขับทีเหมือนคลานอ่ะ ผมต้องแลทางเอาอ่ะ <laughs> ไฟมันก็ได้แค่นี้ เมื่อไหร่ถึงเมืองลีดเนี่ยฮะ อูข้างหน้ารถเต็มเลยทุกคน รถเต็มเลยรถไฟป่ะเนี่ย อ๋อกระเช้านี่ตรงนี้จุดแขวนกระเช้า ทำไมกลางคืนคนใช้กระเช้าเยอะจังเนี่ย <laughs> นี่บ้านเรา นี่นึกว่าเสาไฟ ทางตรงนะน่ากลัว ทางลงเขานี่วะเบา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  เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดนี่หกนาทีนะครับ ยังไม่ถึงไหนเลย เพิ่งได้ครึ่งทางเลย ดีมีไฟสูง โอ้โห ตายแล้วครับงี้ชีวิตจริงผมร้องนะ โอ้โห เส้นทางเส้นทางทุกคน คงจะคิดเหมือนผมนะนี่คือเส้นทางจากชุมพรไประนอง ชุมพรไประนองก็ประมาณนี้แหละครับทุกคนนะ แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยครับเราแวะปั๊มกันก่อนนะครับแวะทำใจก่อนนะ ให้ปั๊มทำใจกันสักหน่อยนะ ทำใจแล้วไปต่อครับตอนนี้ทำอะไรไม่ได้นะครับนอกจากทำใจครับ ทำใจและทำความเร็วเบาๆนะฮะ ผมต้องตรึงความเร็วไว้แล้วห้าสิบพอ โอเค เราจะขับไม่เร็วมากนะครับจะถึงเมืองลิสแล้ว <laughs> ข้างหน้ามีหักศอกครับขับเบาๆ เออพ้นพ้นพ้นรถเป็นรอบหนึ่งที่หักโค้งแล้วพ้น ไอ้ยะสุดยอดจริง ข้างหน้ายังอีกโค้งใหญ่นะฮะก่อนถึงเมืองลิส จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว แล้วจอดทำไมแล้วนี่มันโค้ง ตาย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 บอทก็จอด มันเฟรด ยังไม่อยากนอน ไปต่อกันเลยครับโอ้ เมื่อไรถึงลีดนี้ โอ้สิบล้อ เออหักพ้นรอบนี้หักพ้นนะ ถึงลีดแล้วโอ้ยเมืองบนเขา ถึงแล้วไม่ได้นอนสักทีนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ เวลาไม่แจ้งด้วยรุ่นนี้ครับเวลาก็ไม่แจ้งจะรู้เด้อ ผมต้องขับมาขับมากลับมาขับรุ่นเดิมแล้ว เฮ้ยถึงแล้วโอ้ยบายใจแล้ว แสงสว่างและขับเลยขับเลยขับเลย ขับเลยไปอีกนะฮะ ว่าสู่เรากับวัดน้องนัดเลย ขับเลยอีกเมานะ เมาไม่ขับนะ ไอ้บ้าคุยเข้าบริษัทเจอ ถึงแล้วบริษัทของฉัน Yes โอเคครับทุกคนนะครับตอนนี้นะครับเราก็มาถึงเมืองลิฟเรียบร้อยนะครับนะสะบักสะบอมกันเลยนะครับนะเสียตั้งหลายตังค์เลยนะฮะไม่คุ้มทุนเลยขาดทุนอีกต่างหากนะถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ Trucker of Europe สาม นะครับคอมเมนต์ได้ไหมเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe พี่กันทีจีนะครับผมนะสำหรับวันนี้ครับพี่เขื่อนก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก่อนสวัสดีครับร้อยแรงไปหน่อย
พี่ชื่อเอกชัย ตาสามวัยดวงจันทร์น้องร้องแงงขอฝากรักน้องร้องเป็นเพลงมอและอีแม่เอ๋ยเจ้ายาแกรงพี่จะขับเพลงเป็นทำนอง